ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ คุณปลื้มนะครับจะมาบอกเคล็ดลับนะครับในการ นะครับ ทำนะครับสารนะครับเร่งนะครับปุ๋ยเร่ง แตกยอด แตกใบของทุเรียนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีอุปกรณ์นะครับก็มีนะครับหนึ่งนะครับน้ำเปล่านะครับ ยกคุณปลื้มครับยกโชว์น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่านะครับสองนะครับ มีเกลือนะครับเกลือยกชู ยกขึ้นมาดูครับคุณปลื้มชูเกลือครับเกลือ หนึ่งช้อนนะครับ ต่อไปนะครับอันอันที่สามนะครับ มีผงชูรสนะครับผงชูรสยกขึ้นมา ยกขึ้นมาครับเอามาโชว์นะครับผงชูรสหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนนะครับปริมาณนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่สี่ก็คือนะครับน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ
น้ำตาล
จะเป็นสีน้ำตาลทรายแดงหรือขาวก็ได้นะครับยกมาครับคุณปลื้มเอามาโชว์ ครับน้ำตาลนะครับ ง่ายๆนะครับ สามสูตรพลังนะครับ เร่งนะครับแตกยอดแตกใบนะครับแตกรากของทุเรียนนะครับ ขั้นตอนนะครับมาดูนะครับ อันดับแรกนะครับก็เอาเกลือ เทเทลงนะครับเทลงนะครับ เทลง ในถังนะครับเราเตรียมถังไว้เรียบร้อยแล้วครับใส่เกลือนะครับเกลือ ครับ ตามด้วยนะครับผงชูรสนะครับผงชูรส นะครับนี่คุณปลื้มนะครับเป็นคนสาธิตนะครับ
อืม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 
ครับ
อืม
ผงชูรส ต่อไปนะครับ น้ำตาลนะครับน้ำตาลนะครับ
ที่สบาย
ครับเทลงให้เรียบร้อยนะครับต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับง่ายๆนะครับ เทน้ำเปล่าลงนะครับ หนึ่งขวดนะครับปริมาณนะครับ หนึ่งลิตรนะครับพูดง่ายๆนะครับหนึ่งลิตรเทลงไปหมดเลยครับหมดเลยครับคุณปลื้มหมดเลยครับละลาย ครับหลังจากนั้นก็
เด็ก
คนครับคนนะครับ ละลายนะครับ ให้เกลือนะครับ ผงชูรสแล้วก็น้ำตาลนะครับละลายเข้ากันนะครับ นี่คือนะครับเคล็ดลับนะครับสูตรสูตรเด็ดนะครับในการนะครับ ทำปุ๋ยนะครับ
ง่าย
ปุ๋ยเร่งนะครับสามพลังนะครับเร่งแตกยอดแตกใบนะครับแตกรากของต้นทุเรียนนะครับ สำหรับต้นทุเรียนที่โตช้านะครับ ไม่แตกยอดนะครับสูตรเด็ด นะครับง่ายๆนะครับแค่นี้นะครับเคล็ดลับ ครับ คนประมาณ
อืม อืม
ห้านาทีนะครับ หรือสิบนาทีนะครับ ห้าถึงสิบนาทีกับให้น้ำตาลเกลือนะครับผงชูรสนะครับ
ยัง
ละลายนะครับ คนอีกครับคนอีกคนอีก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
คนอีกครับ อย่าคนแรงครับอย่าคนแรงน้ำกระเด็นนะครับ ละลายหมดหรือยังครับต้องดูสสังเกตดูนะครับถ้ามี มีเม็ด
ยังเหลือ
มีเม็ดเกลือยังไม่ละลายก็คนต่ออีกนะครับ
ตรงกลาง
ต่ออีกนิดนึง คนให้ ละลายหมดนะครับ
อยากกินน้ำ
ครับ โอเคเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำนะครับ
ยัง
สารเร่งรากเร่งใบนะครับส่วนผสมที่เราทำนี้นะครับสูตรนี้นะครับสามพลังนะครับ เร่งแตกยอดแตกใบนะครับส, สามารถเอาไปลด เอาไปลดได้เลยนะครับลดโคนต้นนะครับของต้นทุเรียนได้เลยนะครับ
น้ำเปล่า
ตามมาเลยนะครับคุณปลื้มจะพาไปนะครับไปดูต้นทุเรียนนะครับเอา ยกมาเลยครับคุณปลื้มยกมาเลย ยกไปลดต้นต้นทุเรียนเลยครับยกมาเลยยกถังมาเลยครับ
แตกนิดหน่อย
โอเคละลายแล้วมาเร็วๆยกมาเลยครับยกถังมาเลย เอาช้อนมาด้วยมาเลยครับยกมาเลย ยกมาครับตามมาดูนะครับ ต้นทุเรียนนะครับที่คุณปลื้มปลูกไว้หน้าบ้านตรงนี้ครับคุณปลื้ม ใส่รองเท้าใส่รองเท้า ใส่รองเท้าด้วย ครับต้นทุเรียนคุณปลื้มนะครับ
ยัง
ต้นเล็กๆนะครับกำลังเจริญเติบโตนี่ครับ เข้าไปเข้าไปตรงนู้น มาตรงนี้ เข้ามา เข้ามาเลยนะครับคุณปลื้มนะครับกำลังนะครับ นำนะครับปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่สูตรเด็ดนะครับที่ทำนะครับเอามาใส่โคนต้น นะครับทำเสร็จนะครับใช้ได้เลยนะครับ
อยู่ไหน
นี่ไงครับต้นทุเรียนเนี่ย เดินเข้ามาครับเดินเข้ามา เดินเข้ามาครับเดินเข้ามา มาอีก มาอีก นะครับ
สูตรเล่ง
สูตรเร่งรากเร่งใบนะครับ เทราดโคนต้นแล้วครับ สามช้อนครับสามช้อนสามช้อน สามช้อน โอเคใส่อีก ใส่อีกครับใส่อีก ใส่อีกครับ โอเคนะครับอีกสามวันนะครับมาดูนะครับผลผลิตนะครับ โอเคไปต้นใหม่นะครับไปอีกต้นใหม่ครับไปไปเลยครับตามมาครับคุณปลื้ม ตามมาทางนี้มาเลย
มองไม่เห็น
มาเลยครับ มาเลยครับทางนี้ครับทางนี้ครับ ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ มาเลยครับ
ก็ดี
เพิ่มพลังนะครับให้ ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ต้นทุเรียนนะครับ หลังบ้านคุณปลื้มนะครับปลูกทุเรียนนะครับ ทำสูตรนะครับ เร่งรากเร่งใบนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ มีอีกนะครับมีอีกนะครับมีอีกครับ มีอีกครับ นี่ไงครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้คือก่อนใส่นะครับก่อนใส่ปุ๋ยนะครับ ก่อนใส่ปุ๋ย นะครับ
ยื่นไม่ถึง
โอเคอ่ะมาแล้วครับมาแล้วคุณปลื้มมาแล้วครับ มาแล้วครับใส่แล้วครับ ราดเลยครับราดโคนต้นครับราดโคนต้นเข้าไปลึกๆใส่โคนต้นใส่โคนต้นใส่
อืมอืมมันลื่น
เข้าไปอีกครับเข้าไปอีก มันไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
โอ้
ครับ ราดเลยครับราดเลยครับ ราดเลยครับนี่คือนะครับสูตรนะครับสูตรเด็ดนะครับ เร่งครับ เร่ง ทุเรียนนะครับแตกยอดนะครับ สูตรสามพลังนะครับ เป็นฮอร์โมนนะครับเร่ง แตกยอดนะครับ ติดตามผลนะครับอีกสามวันนะครับมาดูนะครับ นี่คือนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับเคล็ดลับง่ายๆสูตร เร่ง รากเร่งใบแตกยอดของทุเรียนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับสาระดีๆนะครับ สูตรเร่งรากเร่งใบทุเรียนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องครูตึ๋งพาตะลุยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ